การก้าวเดินต่อไปหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกก้าวต้องสตรองทั้งร่างกาย จิตใจ และภาวะเศรษฐกิจในครอบครัว ก้าวอย่างมีสติให้ทุกก้าวยิ่งสตรอง Lion จึงได้ต่อยอดโครงการ Lion Goodness Market ส่งพลังสร้างเสริมสติ ให้ความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ กับร้านค้าและผู้ประกอบการครอบคลุมทุกมิติของธุรกิจสุขภาพและความงาม ตั้งแต่ต้นทางที่เกี่ยวกับวัตถุดิบ ตลอดจนสินค้าและบริการต่างๆ เพิ่มความพร้อมให้คุณและธุรกิจก้าวต่อไปอย่างแข็งแรง ก้าวใหม่ เปิดโลกการตลาดออนไลน์สู่ธุรกิจ จัดอบรมโดยผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ ให้ความรู้การตลาดออนไลน์ตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน จนสามารถใช้ต่อยอดได้เองในอนาคต ทั้งกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ในโลกออนไลน์ การใช้เครื่องมือสื่อสารด้านดิจิทัล ตลอดจนวิธีการขายของออนไลน์ให้ปัง จัดทำชิ้นงานโฆษณาและยิง Ad กระตุกความสนใจกระตุ้นยอดขายผ่านสื่อออนไลน์ ก้าวหน้า ผลลัพธ์จากการเข้าร่วมโครงการในด้านความพึงพอใจ ผู้เข้าร่วมโครงการรู้สึกพึงพอใจมากถึงมากที่สุดในเรื่องเนื้อหาการอบรม ที่สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจได้จริง การทำและโพสต์ ad ออนไลน์ทำให้สินค้าและร้านค้าเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากจบโครงการ ยอดผู้ติดตามเพจและยอดขายก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ นอกจากนั้นยังส่งผลให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีทัศนคติที่ดีมากต่อบริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ในด้านการเป็นองค์กรที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างจริงจัง และให้ความสำคัญกับคนในสังคมทุกกลุ่มทุกระดับ ก้าวไปด้วยกัน ต่อยอดคอร์สการตลาดออนไลน์ โดยการสร้างประสบการณ์ออนไลน์สู่ on ground เปิดบูธขายจริง ได้ยอดขายจริง ซึ่งความทุ่มเทและความร่วมมืออย่างจริงใจของเรา Next Step for Next Normal จึงเป็นการก้าวไปด้วยกันอย่างมีสติ รวมสร้างสังคมไทยให้แข็งแกร่งกว่าที่ผ่านมา
เรารู้สึกว่าเราได้ความรู้มาก ๆ เลยค่ะ เพราะเราอ่ะเริ่มจากไม่มีพื้นฐานอะไรเลยในการทำออนไลน์ค่ะ ผลลัพธ์ทำให้เราอ่ะได้โปรโมทสินค้าเราได้อธิบายสินค้าเราออกไป และลูกค้าได้สั่งซื้อและนำไปใช้จริงค่ะ
โครงการนี้ทำให้เราแบบว่ามีลูกค้ามากขึ้นนะครับ ลูกค้าเข้ามาหลายช่องทาง รู้สึกประทับใจมากครับ เหนือความคาดหมายครับ
ส่วนเรื่องยิง ad นะคะ วันนี้ก็คือเห็นผลมากเลยค่ะ เพราะว่าออเดอร์เยอะมาก
แพมเชื่อว่าหลาย ๆ กิจการที่เป็น เอส เอ็ม อี อย่างเงี้ยจะดีกว่ามาก ๆ ถ้ามีคนอะยื่นมือมาช่วยครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งเราทำต่อ อยากขอบคุณโครงการและก็ทีมงานทุกคนด้วย ขอบคุณมากนะคะ